สั่งไว้แล้วว่าเมื่อวานเนี่ย
โอ้สั่งไว้ตั้งแต่บ้านที่คุณเบิดบ่อย
โอ้ยเบิดนี่เบิดเลย
อุ้มสองตายายนี่พอดีเลย
สั่งไว้แล้วแต่เมื่อวานเนี่ย
ฮะอุ้มสองตายายนี่พอดี
ได้ว่าร้านนั้นมาบ่ ฮะ
ได้เนี่ยเอาห้ามึง
<laughs>
ข้าตั้งน้ำยาพิเศษอยู่นะเฮีย
โอ้คุยซุ่นบ่ซุ่นเลยเหมือนเลย
ทุนยังก่อนละ
ร้านนั้นนะ
เป็นยัง
เดี๋ยว
ร้านไหนเนาะ
เป็นยังอาตมาที่
โอ้ย ได้ <coughs> ได้น้อยเดียวนึงเข้า นี่ค่อยไปให้แต่คนเบิ่งเข้าว่าได้เซ็นเนาะมื้อบ่ได้เซ็น
โอ้
เบิดเท่าดี
เส้นกินเส้นกินจะยำยา
บ่มาก็
มาเอา
บ่เบา <laughs> โอ้ยซื้อเฮียเดียวนั่นเนี่ย
ถามหาคือกัน
แก่แล้ว
บ่ได้เซ็นนะมื้อนั้นนะ ได้
แล้วนั่นเขาเห็นยัง
ได้แต่น้ำยาค่อยไว้ไปเว้าสู่เจ้าฟังลืมเลยว่ามื้อนั้นนะ
ยายไม่หมดแล้วเหรอ
ก็เดินมาแล้วว่า
ไม่
อ้าว
เขาไม่รู้ว่ากี่โมงไง
อ๋อร้านในครับ
กี่โมง
เจ๊ร้านข้างใน ยังไม่หมดอ่ะ
มีเหรอ
<laughs>
ไหนก็ข้างในข้างในนะบ่มี
อ้าวบ่มาดิ
โอ้
เอ้าตามกันปะ
อ๋อขายหมดแล้วไปแล้วมั้ง
มีน้ำยามีใช่ไหมเดี๋ยวไปดูบ้านป้าป้อมก่อนมีเป็น
น้ำยามี
ขนมเส้นแค่
เท่าไหร่คะ
เฟิร์นทำเป็นถุงละ20 บาทพอแล้วไปทำเป็นชุดไปนะ
บาทโอ้ย
อ๋อลูกสม
มาเอาปกติก็ยังว่าเอา
อ้าว ให้แกไปเลยขัดแกว่าสินะให้50ไปเลยวู้ เออ บ่เห็นนี่บ่ให้เกาะ บ่ให้เกาะที่
30แหละ
ไปซื้อค้างคุยนะ
นะ30แหละแล้วก็แถมให้อยู่ได้
บ่ให้ก็ว่าซื้อเอ้ยเป็นคุณหมอคุณหมอนะ <laughs> ที่ไปซื้อค้างคุยนะมื้อนั้นนะ อันที่ว่าโอ้ย ใส่ให้หมามันนะเรียกกุนหุ่งเนี่ยตักแล้ว
เฮ้ย
<coughs> โอ้บ่ได้ขายเป็นขีด <laughs> มื้อนั้นเนี่ย <laughs> ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะวะ เอ้ยคุณหมอเนาะ ปานั้นบอกนะ ที่เป็นอสมนะคุณหมอ
โอ้
โอ้ยเจ้าซื้อจักบัตรเจ้าเก่านั้นนะโอ้ยอย่าไป ไอ้ข้อมันวะเฮ้ยผมบอกสินะมือนะ อุ้ยวะ เออบอกว่าหิวไปส่งในเดี๋ยวไม่ได้ไปโวย อู้ มันสวยแบบนี้เนี่ย
ต้องกินในขาด้วย
ก็ว่าเอ๊ะคนแปลงได้เบิดวะ สวยหรือดิไปละ
ช่วยแล้ว
เฮก็ มาแล้วครับ มาแวะเมืองไทยตัว มาใช้หนี้ <laughs> ขอหมายเลขบัญชีหน่อย เขียนให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะโอนให้ตอนเช้าเนี่ย แล้วโอนมาน่าจะไม่ครบอ่ะ แล้วคราวนี้ ก่อนเย็นอ่ะ ผมจะเอาเงินสดให้นะ
ได้ ได้ ไปไหนมาเนี่ยพี่
ไปซื้อขนมเส้น <laughs> สั่งไว้แต่เช้าแล้ว โมโหตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ แกไม่ได้มาขายนะ อีกร้านนึงเอา โอ้โห
ตลาดนี่นะ
ร้านใน 20 บาท โอ้ย แล้วคนไปซื้ออยู่ข้างก็ มันเหลือก้นถุงใช่ไหม คนนั้นอ่ะ บอก โอ้ย แถมให้เลย โอ้โห คนขาย โอ้ย ขายเป็นขีดครับ นี่ไปซื้อ 20 บาท โอ้ 20 บาทได้แค่นี้นะ เอา 30 เลยไหม โอ้ย เอา 20 พอครับวะ โอ้โห โมโหจริง พอแต่บ้วนปากเลยวันนั้นน่ะ
ซื้อข้าวกินดีกว่า
เออ โอ้โห บ้วนปากยาสีฟันยังออกไม่หมดเลย <laughs> ไม่ แล้วคราวนี้ออกมาใช่ไหม ถามไอ้คนรู้จักอ่ะ เขาก็ว่า แต่ละคนก็ว่า ได้เส้นด้วยหรือเปล่า เอาไปมันไม่ได้เส้นนะ <laughs> เดี๋ยวผมโทรมาบอกเด้อ อ๋อ มาขอหมายเลขบัญชีครับ ไปใช้หนี้ครับ ติดหนี้นานแล้วครับ โอ้ มันก็เป็นสะแนว